สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Hot Topic กับผมจอมเพชรประดับนะครับบ่อนการพนันปัญหายาเสพติดนั้นก็ได้กลับฟื้นคืนชีพมาให้สังคมไทยได้เห็นถึงความรุนแรงของการแพร่ระบาดในสังคมไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับแม้หลายคนจะมองว่ามาพร้อมกับเจตนาที่จะปลดผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีแต่ว่าไปแล้วจริงๆตำแหน่งผบตรนั้นก็เป็นตำแหน่งทางการเมืองนะครับหลายคนก็มองว่าเป็นสัจธรรมไปแล้วเมื่อมาจากการเมืองก็ต้องไปด้วยการเมืองเหมือนกันแต่อย่างไรก็ตามถ้ามองข้ามเจตนารมณ์ในเรื่องของการเมืองไปนะครับปัญหาเรื่องของการบ่อนพนันหรือว่ายาเสพติดนั้นเป็นปัญหาที่เป็นภัยคุกคามต่อสังคมไทยที่นับวันจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะครับและแม้ว่าจะมีการแก้ปัญหาได้หรือไม่ก็ตามหรือว่าปลดผบตรไปแล้วได้หรือไม่ก็ตามเนี่ยนะครับแต่ว่าปัญหาสำคัญที่รัฐบาลเพื่อไทยจะต้องพิสูจน์และจะต้องปรากฏให้เห็นเป็นรูปธรรมนั่นก็คือการที่ต้องแก้ปัญหาบ่อนการพนันและยาเสพติดให้ได้นะครับรายการ Hot Topic วันนี้เราจะมาคุยกับนายตำรวจท่านหนึ่งนะครับที่มีความพยายามในการที่จะแก้ปัญหาเรื่องบ่อนการพนันแต่ว่าก็ถูกผลกระทบทางด้านการเมืองนะครับพลตำรวจตรีวิสุทธิ์วานิชบุตรนะครับท่านเป็นรองผู้บัญชาการสำนักกฎหมายและคดีครับ สวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากที่มาร่วมรายการนะครับคิดอย่างไรกับกรณีของท่านผบตรที่เกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องกันมาเกี่ยวกับเรื่องของบ่อนการพนันแล้วก็มีหลายคนก็บอกว่าการหยิบยกเอาเรื่องของบ่อนและก็การพนันขึ้นมาในตอนนี้เป็นเหมือนใบสั่ง สำหรับที่จะปลดผบตร
ผมเรียนคุณจอมและท่านผู้ชมรายการนะครับผมว่าไม่เกี่ยวกันนะ
อืม
ไม่เกี่ยวกับเรื่องบ่อนที่จะย้ายหรอก
ครับ
ผมเรียนเลยนะครับว่าเอากันฟันกันตรงๆเลยกันว่า ผมถามใช่ว่า เมื่อรัฐบาลชุดที่แล้วอะเมื่อท่านพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ดามพงษ์เนี่ย
ครับ
อาวุโสกว่า มีผลงานเยอะแยะ
อืม อืม
ผลงานโดยเฉพาะเรื่องปราบปรามยาเสพติด
ครับ
และทำไมท่านพลตำรวจเอกเพียวพันธ์ไม่ได้ขึ้น
อืม
เพราะอะไรคุณจอม
ครับ
เพราะการเมือง
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
และผมถามเสียว่า พลตำรวจเอกเพียวพันธ์เนี่ยผิดด้วยหรือ ที่ท่านเกิดมาเป็น
ดามาพงศ์
พี่
<laughs> ครับ
พี่สาวของท่านนายกทักษิณผิดด้วยหรือ
อ่า ครับ
ท่านไม่ผิดหรอก
อืม
เมื่อท่านไม่ได้รับการแต่งตั้งในฐานะท่านอาวุโสที่สุดเป็นผบตร
อืม ครับ
โดยการเมือง
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อการเมืองมีการเปลี่ยนแปลง
ครับ
ต้องคืนความชอบธรรมให้กับท่าน
อืม
พลตำรวจเอกเพียวพันธ์
ครับถ้าถ้า
จะบ่อนไม่บ่อนผมว่ามันไม่ใช่เป็นสาระสำคัญ
เออ ถ้าถ้า ใช่แต่ว่าก็มีคนพูดเหมือนกันบอกว่าถ้าจะถ้าจะเอาความเป็นธรรมให้กับท่านพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ก็ก็ให้เลยทำไมต้องเอาประเด็นเรื่องบ่อนเรื่องการ พนันเข้ามาเป็นประเด็นด้วย
ไอ้การพนันมันก็เป็นแรงแรงแรงดันอีกส่วนหนึ่ง
ครับ
ยกตัวอย่างเอาอย่างนี้ผมฟันธงดีกว่านะเพราะคุณจอมก็ทราบว่าผมเป็นคนตรงๆรัฐบาลก่อนที่จะมาเป็นรัฐบาลได้ได้หาเสียงเลือกตั้งเกี่ยวกับเรื่องปราบปรามยาเสพติด
ครับ
ประเด็นที่หนึ่งก่อน
ครับ
สอง สมเด็จพระนางเจ้าท่านมีพระราชสวนี
อืม
ท่านเป็นห่วงประชาชนซึ่งเป็นประชาชนของท่าน
ครับ
ท่านเป็นทรงห่วงใยเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติด เมื่อรัฐบาลนี้ นโยบายปราบปรามยาเสพติดและท่านเพียวพันธ์เนี่ยก็มีความรู้ความสามารถเกี่ยวเรื่องปราบปรามยาเสพติดประกอบกับเหตุผลที่ผมได้เรียนคุณจอมแล้ว
ครับ อืม ครับ
มันก็เป็นสิ่งที่ พอเหมาะ
อืม
เจาะจงพอดีว่า
ครับ
คนนี้แหละใช่
อืม
ผสมกับ คืนความชอบธรรมให้กับท่านรอง ท่าน
ครับ
ท่านเพียวพันธ์
เทียวพันธ์อืมครับ
นะครับ อย่างนี้แล้วผมถามเสียว่า ถ้าหากท่านเพียวพันธ์ซึ่งมีความรู้ความสามารถเกี่ยวเรื่องปราบปรามยาเสพติดเพราะท่านไม่ใช่มีความรู้เกี่ยวเรื่องปราบปรามนะท่านอาศัยเทคโนโลยีเนี่ย
อืม อืม
ในเรื่องการหาข้อมูลและปราบปรามยาเสพติด
ครับ อืม อืม
ผมเชื่อมั่นและ
อืม
ผมเชื่อมั่นในใจของผมอะว่า
ครับ
เมื่อรัฐบาลประกาศ ปราบปรามยาเสพติด สมเด็จท่านมีพระราชสวนี
อืม
และแต่งตั้งพลตำรวจเอกเพียวพันธ์เป็นผบตรแล้วก็ให้ไปปราบปรามโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติด
อืม อืม
ผมเชื่อมั่นเลยว่าพระองค์ท่านต้อง พอพระราชฤทัย
อืม
ท่าน
ครับ
แล้วก็ท่านต้อง ทรงมีความสุขอะ
อืม
ว่าเออประชาชน
ครับ
ในผืนแผ่นดินไทยเนี่ย
อืม
ต่อไปนี้การปราบปรามยาเสพติดจะจะต้องดีขึ้น
ครับ นั่นหมายถึงว่าท่านท่านท่านรองเองก็มองว่าท่านเพรียวพันธ์จะต้องมาเป็นผบตรแน่นอนนับจากนี้ไป
ความเห็นของผมว่าผมฟันธงว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ต้องมา ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ้าว
ครับ
เหตุผลแรกในที่ผมเรียนคุณจอมนะว่าว่าว่าต้องคืนความชอบธรรม
แต่ ครับเข้าใจฮะ ใช่ครับแต่แต่พูดถึงพลตำรวจเอกวิเชียรเองท่านก็บอกว่าท่านก็ว่าไปตามผู้คำสั่งของผู้บังคับบัญชานะครับและที่ผ่านมาท่านก็ ทำงานด้วยความทุ่มเทต้องการที่จะรักษาคนดี ไม่ไกล ไม่ให้คนร้ายเขาคนคนไม่ดีเข้ามาทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ทำงานด้วยความเสียสละเหมือนกันแล้วก็เป็นการปฏิบัติงานตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาก็คือฝ่ายการเมืองก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วยหรือเปล่า
ใช่ผมว่าเนี่ยสิ่งนี้จริงๆแล้วผมเรียนคุณจอมคุณจอมพูดได้ดีมากนะครับไอ้ตรงให้ความเป็นธรรม ผมมาดูข่าวย้อนกลับไปเนี่ยสักสิบวันเนี่ยผมถือว่ารัฐบาลชุดนี้นะให้ความเป็นธรรมกับท่าน
อืม
ผบตรพลตำรวจเอกวิเชียร
อืม
มาก
อืม
ถ้าไม่ให้ความเป็นธรรมอ่ะ
ครับ
แอบแอบย้าย
อืม
ถูกต้องไหม
ครับ
อันนี้รัฐบาลได้มีการประสานว่าเออถ้าจะ ไป
อืม
จะจะจะให้ท่าน
ถ้าจะปลดว่างั้นน่ะเออจะปลดอะพูดง่ายๆ
ผบ เออ ถ้าจะย้ายเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนมีการ
ครับ อืม
ให้ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้ตำแหน่งอะไรนะผมว่านะอันนี้นะตรงกับนโยบายของท่าน
อืม
นายกยิ่งลักษณ์เลยว่าเข้ามาแก้ไขไม่แก้แค้น
แก้ไขไม่แก้แค้น อืม
ถ้าแก้แค้นนะต้องแอบแอบทำและย้ายไปเลยถูกต้องไหม
อืม ครับไม่ต้องฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์อะไรอืม
อ่ะไม่ต้องฟังเสียง อันนี้มีการให้ว่าเออจะไปอยู่ตรงนี้มาตอนแรกก็บอกว่าจะไปเป็นปลัดกระทรวงเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยว
ครับ อืม ครับ
ขณะนี้ปรากฏว่าจะให้เป็นเลขาสมชเกี่ยวความมั่นคง
อืม ครับ
ลักษณะทำนองนี้
อืม
แสดงว่ารัฐบาลชุดนี้ผมไม่ได้เอาใจคนอย่างผมเอาใจใครไม่เป็นนะ
ครับเข้าใจฮะเข้าใจ
แล้วก็เลียไม่เป็นด้วยแต่ผมเห็นว่าอันนี้คือ
อ่าครับ
ไม่แก้แค้นแต่แก้ไขก็มีการเสนอตำแหน่งนี้
อืม
จนท่าน
ครับ
ผบตรพลเอกวิเชียรเนี่ยก็พอใจผมว่า
อืมครับ
และผมก็ชมท่านผบตรพลตำรวจเอกวิเชียรนะผมชมว่าท่านเป็นสุภาพบุรุษนะ
อืม อืม ครับ
คือว่าท่านก็สบายๆคือไม่โวยวายไม่เจียวจ้าวอะไรเงี้ย
อืม
นะครับ
ครับแต่
ท่านก็คงเป็นสุภาพบุรุษและท่านก็ยอมรับในตำแหน่งใหม่
แต่ท่านก็บอกว่ามันเป็นการทำลายศักดิ์ศรีขององค์กรตำรวจเหมือนกันนะฮะฝ่ายการเมือง
ผมเรียนคุณจอมนะครับถ้าจะบอกว่าทำลายศักดิ์ศรีขององค์กรตำรวจเนี่ย
ครับ
มันก็เป็นมาจะเป็น
อืม
ทุกยุคทุกสมัย
ครับ
นะครับ
ครับ
ยุคยุคทุกสมัยเพราะฉะนั้นจะสิ่งเพราะถ้าเกิดจะทำลายก็ให้องค์กรตำรวจเป็นอิสระไปเลยแบบอัยการกับศาลเนี่ยตามที่ผมเคยคุยกับคุณจอมมาถูกต้องไหม
อืม ครับ อืมครับ
ตราบใดที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติยังขึ้นอยู่กับนายก
อืม
หรือรองนายกคุม ความมั่นคง
อืม
เมื่อรัฐบาลไหนมาก็ต้องเอาคนของเขามาถูกต้องไหมครับเขาก็ต้องเชื่อมั่นเชื่อใจว่าคนของเขาสามารถทำได้เพราะฉะนั้นเป็นผมถือว่าเป็นเรื่องปกติ
อืม อืม อืมย้ายไปเป็นเลขาสมชนี่ถือว่าไม่เป็นการลดเกียรติของท่านผบตรนะ
ไม่ลดนะผมว่านะ
เพราะว่ามันตำแหน่งเท่ากันไหมครับ
ตำแหน่งผมผมไม่ทราบเท่ากรรมผมว่าน่าจะสี่สิบเอ็ดอะ
อืม อืมก็
นะครับแล้วก็ดูชื่อมันดีนะครับ
ครับ อืม
เลขาธิการ
สำนักงานคณะกรรมการอ่า
สำนัก งานความมั่นคงแห่งชาติแห่งชาติเลยนะ
มั่นคงแห่งชาติ อืม
ก็เหมือนกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันก็แห่งชาติเหมือนกัน
คล้ายๆกับตำรวจแห่งชาติเหมือนกัน อืมครับ
นะครับผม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 คิดว่านะทั้งทั้งฝ่ายรัฐบาลที่เสนอให้แบบนิ่มนวลแบบนี้แล้วก็ท่านก็เป็นสุภาพบุรุษไปอย่างนี้ผมว่า
อืม อืม ครับ แต่ว่าการที่ทางรัฐบาลเพื่อไทยจะเอาพลตำรวจเอกเพียวพันธ์เข้ามาซึ่งเป็นเครือญาติกับทางฝ่ายของเพื่อไทยเนี่ย
สบาย
จะถูกสังคมครหาไหมครับนับจากนี้
ผมเรียนคุณจอมนะครับว่าเมื่อวานนี้มีโพลสำรวจ
ครับ
โดยเอาสำรวจข้าราชการตำรวจห้าร้อยกว่านาย ปรากฏผลว่าการที่จะเปลี่ยนท่านวิเชียรมาเป็นผบตรชื่อ ท่านเพียวพันธ์เนี่ย ความเห็นของตำรวจไงโพลออกมาเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะว่าเห็นด้วยที่เปลี่ยน
ครับ อืม
เพราะว่าตอนนี้อะไรก็เรื่องปัญหายาเสพติดที่คุณจอมกล่าว
อืม ครับ
ต้นรายการก็ทราบแล้วว่าปัญหายาเสพติดอบายมุขมันโอ้โหมันเยอะแยะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อถูกตัวแล้ว
อืม อืม ครับ อืมแต่ถ้าเกิดว่าบางคนในฝ่ายรัฐบาลก็มองว่าถึงแม้ว่าจะย้ายไปก็ตามแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพลตำรวจเอกวิเชียร พจน์โพสีก็อาจจะบกพร่องในการที่ไม่เข้าไปดำเนินการจัดการกับเรื่องบ่อนกับยาเสพติดอย่างเข้มข้นสักเท่าไหร่อันนี้ก็ถือเป็นความบกพร่องไหมครับ
ผมคิดว่าจะบกพร่องหรือไม่เนี่ยผมยังไม่ฟันธง แต่ผมเชื่อว่าเมื่อเกิดบ่อนกลางกรุงเปิดอย่างโจ่งแจ้ง
อืม
ใครๆก็รู้ทั้งหมดไม่ว่าจะแท็กซี่มอเตอร์ไซค์ชาวบ้านรู้หมด
ครับ
ต้องมีผู้รับผิดชอบ
อืม
นะครับ
ครับ
ต้องมีผู้รับผิดชอบที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
อืม
เพราะฉะนั้นต้องไล่ตั้งแต่ล่างไปจนถึงบน
ครับ
คุณจอมเชื่อผมต้องมี
อืม
ไม่มีใครไม่รู้หรอกประชาชนรู้แล้วตำรวจไม่รู้ก็เป็นไปไม่ได้
อืม อืมครับแต่ว่าการดำเนินการที่มีการโยกย้ายนายพลตำรวจสี่นายอันนั้นก็ถือว่าเป็นการลงโทษแล้วอย่างฮะหรือว่าจะต้องมีคนอื่น
นะครับ ยังไม่ลงโทษอันนั้นคือย้ายออกมาก่อนเพื่อทำการสืบสวนข้อเท็จจริงและจะได้ตั้งกรรมการสอบสวนพิจารณาทางวินัย
ครับ อืมครับ อืม
ถ้าให้คนที่ถูก กล่าว
อืม
กล่าวอ้างเนี่ยว่าไปยุ่งเกี่ยวกับบ่อนอยู่เนี่ยมันการสืบสวนข้อเท็จจริงมันก็
ครับ ครับ
จะจะไม่เกิดเป็นธรรม
อืม ครับคิดว่าถ้าเกิดย้ายสรุปสุดท้ายถ้าย้ายผบตรท่านพลเอกวิเชียร พจน์โพสีเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะไปอยู่ตำแหน่งอื่นจะสร้างปัญหาแรงกระเพื่อมในในองค์กรตำรวจไหมครับณจากนี้หรือว่าทุกอย่างก็น่าจะน่าจะเรียบร้อยเพราะว่าดูจากโพลอย่างที่ท่านรองพูดถึงด้วย
ผมว่านะครับ ท่านพลตำรวจเอกเพียวพันธ์เนี่ยนะครับผมคิดว่าท่านเป็นคนที่ผมดูนะครับ ท่านเป็นคนไม่ทุจริต
อืม
ผมเจอท่านบ่อย
ครับ
ท่านชอบไปดูพระไปดูอะไรเพราะฉะนั้นผมดูแล้วก็ท่านไม่มีประวัติด่างพร้อยเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ อืม อืม
รับผลประโยชน์โดยมิชอบ
อืมครับ
ท่านสบายๆแล้วเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า โดยเฉพาะเจ้าที่ของรัฐถ้าไม่คำนึงถึงผลประโยชน์นะครับทำงานอย่างตรงไปตรงมา
อืม ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้ว
อืมครับครับ
นะครับแล้วก็ขยันหน่อยก็ เจ็ดสิบแปดสิบ
ครับเอาละครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าคุยกันต่อครับ
ครับ
เตรียมพบกับรายการไอทีที่กระตุกต่อมฮามาพร้อมสาระเทคโนโลยี gadget เกมและมือถือ ที่ใกล้ชิดไลฟ์สไตล์คุณ แบไต๋ไฮเทคเดลี่รายการไอทีรูปแบบใหม่รายการแรกที่ยาวที่สุดหาที่สุดสดที่สุดออกอากาศมากที่สุด พบกันทุกวันเสาร์ สี่โมงเย็นทาง Voice ที วี หรือมาร่วมชมสดได้ที่แบไต๋ Digital Live Studio ชั้น สี่ Digital Gateway สยามสแควร์ เริ่ม สี่ มิถุนายนนี้จัดเต็มโดย Show No Limit
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกา เพิ่มเวลา เพิ่มเนื้อหา
ใช่แล้วครับ รายการคิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาเพิ่มเวลาออกอากาศเป็น สอง ตอนต่อสัปดาห์ ทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาเดิม สามทุ่มครึ่งถึงสี่ทุ่ม
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกา เพิ่มเวลา เพิ่มอรรถรสในการชม เริ่ม สาม กันยายนนี้ที่นี่ทาง Voice ที วี
แขกรับเชิญในรายการ Hot Topic วันนี้นะครับพูดคุยกับพลตำรวจตรีวิสุทธิ์วานิชบุตรนะครับท่านเป็นรองผู้บังคับการสำนักกฎหมายและคดีนะครับผู้บัญชาการ
รองผู้บัญชาการสำนักงานกฎหมายและคดี
รองผู้บัญชาการสำนักการกฎหมายและคดีขอโทษครับเรื่องของบ่อนการพนัน
ครับผม
ท่านเองก็พอจะทราบว่ามันเป็นปัญหาที่เกี่ยวพันกับเจ้าที่ตำรวจมาตลอดนะครับและเราก็ถูกจะเรียกว่าเท่าที่ตำรวจถูกกล่าวหามาทุกยุคทุกสมัยเลย
ครับผม ครับผม
ว่าทำให้บ่อนการพนันใหญ่ๆเปิดอยู่ได้ก็เพราะว่ามีการไปรับสวยรับผลประโยชน์จากบ่อนใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้ว ทำไมปัญหานี้มันยังคงที่เป็นปัญหาแล้วแก้ไม่ได้สักทีครับผลประโยชน์ระหว่างบ่อนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
ที่แก้ไม่ได้ก็เนื่องจากที่คุณจอมบอกนะเพราะมันมีผลประโยชน์มหาศาล
ครับ
และผมเชื่อมนิดหนึ่งว่า ไอ้ปัญหาบ่อนกับการพนันอบายมุขเนี่ยมันเป็นต้นเหตุอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดนะ
ใช่ครับ
คุณจอไปเล่นเสียเยอะๆๆๆๆๆๆเสร็จแล้วเนี่ยไม่เขาทวงหนี้ไม่มีอะไรอะไรเนี่ยเขาต่อไปไม่รู้จะทำอะไรก็ไปค้ายาเสพติดสังเกตมาที่จับผู้จัดการธนาคารจับไอ้นั่นได้ได้ได้บอกว่าติดการพนันก็เลยไปค้ายา
อ๋อ อืม ครับ อืม อืม
คราวนี้ผมจะเรียนคุณจอมและท่านผู้ผู้ชมนะครับว่าทำไมบ่อนช่วงย้อนกลับไปเนี่ยประมาณสักปีกว่ากับสองปี
ครับ ครับ
มันเยอะมากๆสาเหตุเพราะอะไรหนึ่ง
อืม เพราะอะไร
มันรัฐบาลชุดก่อนกำลังจะประกาศยุบไม่ยุบ ยุบยุบสภาไง
อ๋อครับ
อ่ารัฐบาลชุดเก่าจะยุบไม่ยุบ
ยุบสภาอ่า ครับ
หลังจากนั้นต่อถึงเวลาก็ยุบ
อ่า
พอยุบเสร็จแล้วก็มีการเลือกตั้ง
อ่าฮะ
เลือกตั้งในระหว่างเลือกตั้งก็ไม่รู้ว่าพรรคไหนจะมาจัดร่วมรัฐบาล
อืม
หลังจากตัดพอเลือกตั้งเสร็จปั๊บก็เป็นช่วงเวลาเนี่ยประมาณปีกว่าเกือบสองปีเขาเรียกว่าเป็นช่วงสูญญากาศ
อืม ของขบวนการยาเสพติด
ไม่ใช่สูญญากาศคือไม่มีอำนาจคือยังไม่รู้ว่าอำนาจใครจะมาเป็นนายก
อ๋อไม่มีอำนาจอะไรอ่าฮะ ก็เป็นช่องทางของขบวนการยาเสพติด
ใช่ มันกักไปกักมากักไปกักมามันก็เป็นช่องทางของขบวนยาเสพติด
อ๋อ และบ่อนการพนัน
และบ่อนการพนัน
อืม
คราวนี้ก็เปิดกันเต็มที่
อืมสอง
นี่นะเป็นมันเป็นสุญญากาศไงเพราะฉะนั้นยังไม่รู้ว่าใครจะมาใครจะปราบไม่ปราบ
ใช่ใช่ อืม
บ่อนมันก็เลยเปิดกัน เย้ยฟ้าท้าดินจงแจ้ง
แล้วในช่วง แล้วในช่วงสองปีที่ผ่านมากำลังตำรวจก็มาแต่เรื่องของการที่จะคุมกำลังคนเรื่องม็อบเรื่องอะไรพวกนี้
ถูกต้องถูกต้อง ยาเสพติดเนี่ยที่เข้ามาในประเทศมากๆก็เนื่องจากเนี่ยกำลังตำรวจไม่พอไง
ครับ
สาเหตุไม่พอไม่ใช่ตำรวจขี้เกียจ
อืม
แต่ต้องจัดมาทั่วประเทศนะคุณไม่ใช่จัดเฉพาะบชนนะ
อืม ครับ ครับ
ต้องจัดหน่วยนั้นหน่วยนี้มามาดูอะไรมาดูม็อบมาดูเสือสีสีสีนั้นชูผู้ชุมนุมอะไรนะแล้วก็กำลังตำรวจจะไปอะไรจะไปจับอะไรมาก
อืม ครับ อืม ใช่
แล้วก็เนี่ยเป็นช่วงสุญญากาศบ่อนมันเยอะแยะ
ครับ อืม จะ
คุณจอมเชื่อมาบ่อนบ่อนใหญ่ๆที่ชูวิทย์เปิดเผยเนี่ยรายได้วันๆหนึ่งหลายสิบล้านนะ
ครับ อืม วันละสิบล้านหลายสิบล้าน
สอง บ่อนคุณอย่าคิดว่าเปิดบ่อนแล้วก็เจ้าของโต๊ะเนี่ยไม่มีเจ๊ง
อืม
เช่นคุณจอมเช่าโต๊ะ
ครับ
เสร็จแล้วก็เช่าเป็นขอน
อืม
นะครับพอเช่าวันเท่าไหร่แสนสองแสนอะไรก็ว่าไปเสร็จแล้ว
อืมครับ
ก็มีคนมาแทง
อืม
ก็ให้คุณคนคุณเนี่ยเป็นคนเช่าโต๊ะกับคนแทงกัดกันเองไง
อ๋อ
สู้กันไปสู้กันมาโต๊ะนั้นโต๊ะนั้นเจ้าของสบายเท่านั้นไม่พอที่สำคัญ
อืม ครับ
คุณจอมเชื่อมครับในบ่อนจะมีการจำนำคุณขับรถ
อืม
บี เอ็ม มาปั๊บเล่นเสียแสนหนึ่งไม่มีเอารถจำนำเลยอีกห้าแสนดอกร้อยละสิบอะไรว่ากันไป
อ๋อ อ๋อครับ
คราวนี้คุณรถหมดแล้วยังมีนาฬิกาสายสร้อยแหวนคุณจำนำได้หมด
อืม อืม อืม
เฉพาะคนที่ไปประมูลเกี่ยวกับเรื่องดูแลจอดรถ
ของ อ่า ครับ
ประมูลสองล้าน
อืม ครับอืม
เพราะฉะนั้นไอ้พวกนี้มันจะเป็น
ผลประโยชน์มหาศาลในแต่ละส่วนเลยนะฮะ
มหาศาล แล้วก็คุณจอมเป็นขาใหญ่คุณจอมไปปั๊บเนี่ยก็ต้องมีริ้วล้อตาม
อืม
พวกมือปงมือปืนพวกอะไรตามเนี่ยอ้าว
ครับ อืม
ขาใหญ่นี่
ครับทั้งทั้งหมดเนี่ยตำรวจรู้ไม่ใช่เหรอฮะแล้วทำไมถึงปล่อยกันอย่างนั้นหรือว่าไม่กล้าหรือว่ากลัวหรือยังไงฮะ
ใช่ไหม ผมว่านะ ทั้งไม่กล้า
เพราะ เราก็มีกฎหมายอยู่ในมือนี่ฮะ
เพราะว่า ไม่ใช่เพราะไม่กล้าเพราะหนึ่งเกี่ยวเรื่องผลประโยชน์ สองมันมีข่าวว่า คนที่ใหญ่จริงๆอยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ย
อืม
ตำรวจมันก็ไม่กล้า
ครับ
นะครับและ
คำว่าคำว่าใหญ่จริงๆเนี่ยมันแค่ระดับระดับไหนระดับผบตรเลยเหรอระดับผู้บัญชาการบังคับการนะฮะ
เขาพูด เรียกว่าใหญ่จริงๆจนไม่มีใครกล้าแตะคุณจอม
อืม
ผมว่าในใจคุณจอมก็รู้เพราะฉะนั้นอ้างอะ
อืม
เอาไปอ้างได้ยังไงอะไรเงี้ยเอาไปอ้างว่าอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ ครับ
ไอ้พวกนี้นะผมว่านะ
อืม
ไปไม่รอด
ครับแต่ว่าถ้าอย่างนั้นตำรวจก็น่าจะจัดการได้คุณอ้างนี่เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งมันเป็นการอ้างแล้วอย่างเป็นเรื่องของผิดกฎหมายด้วยซ้ำจะอ้างใครก็ตาม
นะครับ ผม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 ถามคุณจอมว่า
กฎหมายก็ใช้ได้
เขาอ้างและคุณเชื่อคุณกล้ามาล่ะ
อ๋อถ้าเราเชื่อเราก็ไม่กล้า
เออต้องเชื่อสอง ได้ผลประโยชน์ด้วย
อืม
ผมบอกจริงๆนะครับคุณจอมว่าบ่อนการพนันสถานบริการที่ผิดกฎหมาย
ครับ อือฮึ
ไม่ต้องไปปราบหรอก
ก็ทำยังไงฮะ
อย่าไปเอาตังค์เขา อย่าไปเก็บผลประโยชน์เขาอย่าไปเอาตังค์เขา
ครับ
ไม่มีทางเปิดได้การเปิดบ่อนไม่ใช่อยู่ดีจะเปิดบ่อนนะครับ
ครับ
มันต้องมาเคลียร์เจ้าหน้าที่ของรัฐทุกส่วน รวมทั้งสื่อมวลชนคุณด้วยอ่ะ
อืม
บางสื่อ
ครับ
ต้องเคลียร์หมด
อือฮึ
เคลียร์เสร็จแล้วถึงจะเปิด
อื
แต่บ่อนนี้มันเป็นบ่อนที่ไม่ใช่ประชาชนเปิด
ครับ
มันเป็นบ่อนที่เจ้าหน้าที่ของรัฐมาเปิด
อืม
มันก็เลยเปิดแบบเย้ยฟ้าท้าดินไม่
ครับ อืม
ไม่เกรงกลัวอะไร
ครับ ถ้าถ้าปัญหามันเป็นแบบนี้เชื่อว่ารัฐบาลเพื่อไทยคือคือหลายคนก็บอกว่า กังวลว่านะฮะว่าพอย้ายเปลี่ยนย้ายผบตรเรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ย ปัญหาเรื่องบ่อนก็อาจจะเบาๆไปซาซาไป
ไม่
คิดว่าเพื่อไทยจะจริงจังปราบปรามกับบ่อนและยาเสพติดอย่างเข้มข้นและจริงจังไหมครับนับจากนี้
ผมว่านะอย่างท่านรองเฉลิมเนี่ยท่านรองนายกเนี่ยท่านโอ้โห
อืม
ท่านรู้อะไรหมด
อืม
แล้วก็ท่านก็ประกาศเลย คุณสังเกตไหม ท่านรองเฉลิมเนี่ยตั้งแต่เป็นนักการเมืองมาเคยมีข่าวว่าท่านทุจริตไหมไม่มีนะ
ครับ
แปลกนะไม่มีนะ
ครับ
และผมบอกย้อนกลับไป ตอนแรก
ครับ
รายการ ท่านเพียวพันธ์ไม่มีเกี่ยวกับเรื่องทุจริตไม่มีเกี่ยวเรื่องรับผลประโยชน์
ครับ
เมื่อเอาเงินไปซื้อท่านไม่ได้บ่อนเปิดไม่ได้
อืม
ก็ผมบอกเลยบ่อนไม่ต้องไปจับหรอก
ครับ อืม
คุณอย่าไปรับเงิน
อืม อืม
จับและย้ายเด็ดขาด
ครับ
เรียบร้อยไม่ต้องไปย้ายห้าสงห้าเสือนะถ้าผมเป็นใหญ่นะ
อืม เพราะงั้น อืม
บ่อนจังบ่อน สอนอนี้นะผมย้ายสองคนนะผู้กำกับกับผู้การไปเลย
ครับ อืม
อย่าไปเอาสามสิบวันแล้วกลับไปกลับมาอย่าไปเอาย้ายไปเลยย้ายขาดไปเลย
อืม ครับ อืมอืม
นะครับ
ครับเชื่อว่าเชื่อว่าจะเห็นท่านรองเฉลิมแล้วจะสามารถที่จะปรับบ่อนแล้วก็ยาเสพติดได้
ผมผมเชื่อมั่นท่านเฉลิมกับท่านเพียวพันธ์เพราะท่านเฉลิมเนี่ยท่านตาสับปะรด
ครับ อืม
ท่านรู้หมดนะ
อืม
ซอกไหนรูไหนอะไรท่านท่านท่านเคยเป็นตำรวจกองปราบมา
ครับ
แล้วก็ท่านเป็นนักการเมืองที่มีพรรคพวก
อืม
พรรคพวกเยอะ
อืม
หูตาเยอะ
อืม
และท่านเพียวพันธ์
ครับ
ก็มีผลงาน
ถ้าสองท่านนี้ทำงานร่วมกันก็จะ
ถ้าสองคนนี้ทำงานร่วมกันนะครับถ้าถ้าสองท่านนี้นะ
อืม อืม
ผมเชื่อว่ายาเสพติดต้องดีขึ้นไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่หมดมะไม่มีทางหมด
ครับ
แต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ดีต้องดีขึ้น
อืมแล้วบ่อนแล้วบ่อนล่ะ
บ่อนแน่นอนผมบอกเมื่อตัวเบอร์หนึ่งของของสำนักงานตำรวจแห่งชาติคือท่านเพียวพันธ์ไม่รับผลประโยชน์
ครับ อืม
จบ
อืม
มันก็แอบแอบเล่นเล่นแบบจุกจิกจุกจิกจุกจิกแค่นั้นเอง
ครับ แสดงว่าผลประโยชน์ที่มีการส่งสวยมาให้กับทางตำรวจส่งไปถึงตัวหลักก็คือในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลยใช่ไหม
คนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องและมีอำนาจในเรื่องการยกย้าย
อืม
และมีอำนาจอย่างเงี้ย
ครับ
ต้องจ่ายหมด
อืมครับ
จริงๆคุณเชื่อผมไม่ไม่จำเป็นจะต้องเฉพาะตำรวจนะครับเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ ครับ อืม
ฝ่ายปกครองฝ่ายปกครองรับหมด
ครับอืม
ไม่รับเปิดไม่ได้หรอก
แต่แต่ประเด็นนี้ก็ถึงแม้ว่าดูเหมือนว่าจะดำเนินการได้แต่ว่าทางพรรคฝ่ายค้านเองก็ ตั้งคำถามค่อนข้างมากเหมือนกันว่านี่ก็คือ
อ่ะตั้งมายังไงอ่ะเอาเอาผมจะตอบแทน
ก็คือเรื่องของความคุณธรรมในการที่จะโยกย้ายข้าราชการคุณก็ต้องอธิบายได้นะครับแล้วก็มันมีเหตุผลทางด้านการเมืองมากกว่าหรือเปล่าในการที่จะย้ายผบตร
อ่ะสมมุติ สมมติคุณเป็นฝ่ายค้าน
ครับ
ผมก็จะถามคุณตอนนั้นคุณทำไมไม่แต่งตั้งเพียวพันธ์เป็น
อืม
ผบตร คุณทำไมไม่ให้ความเป็นธรรมกับท่านเพียวพันธ์
ก็เพราะมีเจตนาทางการเมือง
อ่ะ อ่ะครั้งนี้ก็มีเจตนาการเมืองอ่ะเอาเอาเอาผมผมผมอยู่อีกฝ่ายสมมติผมผมกลางๆอ่ะ
ครับ อืม เข้าใจเข้าใจ อืม
ทำไมไม่ตั้งท่านเพราะท่านอาวุโสที่สุด
อืม
และท่านไม่เห็นมีเรื่องข้อเสียหายอะไรทำไมไม่ตั้งท่านอ่ะ
อืม
ตอนนั้นทำไมไม่คิดถึงความเป็นธรรมของท่านเพียวพันธ์
อืม
ทำไมตอนนี้มาคิดถึงความเป็นธรรมของ
ประชาธิปัตย์บอกว่าท่านเพียวพันธ์เกี่ยวพันครอบครัวอดีตนายกทักษิณ
ไม่ได้หรอก ถ้าครอบครัวถ้า พ่อค้ายา
อืม
ลูกต้องค้ายาด้วยไหม
อืม
ลูกไปไม่ดีพ่อต้องไม่ดีด้วยไหม
อืม
มันไม่เกี่ยวกันนี่
ครับ
นะครับไม่เกี่ยวกันคนตัวคนใดคนหนึ่งก็คนนั้นคนนั้นสมมุติถ้าเกิดว่าเอาลูกไปค้ายาพ่อต้องถูกจับด้วยอ่ะ
อืม อืม
มันไม่ใช่อ่ะ
ครับอืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทำไมไม่ดูความเป็นธรรมตอนนั้นน่ะ
ครับ อืม
ตอนนั้นทำไมไม่ให้ความเป็นธรรมกับท่านเพียวพันธ์นะ
อืมอืมครับ
นะครับ
เพราะงั้นเชื่อว่ารัฐบาลเพื่อไทยจะอธิบายได้นะครับในการที่จะ ให้ทางท่านเพรียวพันธ์มานั่งผบตรแล้วก็ย้ายทางพลตำรวจเอกวิเชียรออกไป
โหเรื่องแค่นี้นะผมคิดว่าตามที่ต้นรายการที่ตามที่ผมบอกอะมีการประสานให้ตำแหน่งตรงตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้โอ้โหผมถือว่าสุดยอดแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งท่านพลตำรวจเอกวิเชียรท่านผบก็
ครับ อืม ครับ
สุภาพบุรุษนะอ่ะไปก็ไปไม่เห็นมีปัญหาเพื่อให้องค์กรมันอยู่ได้ผมคิดว่า
อืมอืม ครับ อืม งั้น
สบาย
เชื่อว่าจะไม่มีปัญหาเกิดขึ้นในสำนักงานตำรวจอีกชาติแห่งชาติแล้วนะหลังจากนี้
ไม่มี ไม่มีผมว่าเนี่ยข้าราชการตำรวจส่วนใหญ่
ครับ
จะชอบด้วย
อืม
เพราะท่านเพียวพันธ์คงไม่มีไอ้เรื่องซื้อขายตำแหน่งไม่มีเพราะฉะนั้นคนที่ตั้งใจทำงานเนี่ยแล้วก็คนที่มีผลงาน
อืม
จะได้ดิบได้ดีก็ครั้งเนี้ย
อืมครับ
กล้ายืนยัน
ครับ
และผมบอกเลยนะว่ายาเสพติดเป็นพระราชสวนีของสมเด็จ
อืม
เพราะฉะนั้นผมเชื่อมั่นเลยพระองค์ท่านเนี่ย
อืม
จะต้องมีความ มีทรงมีความสุขอะว่าจะมีการปราบปรามยาเสพติดจริง
อืม และจะต้อง รัฐบาลเพื่อไทยต้องทำให้ได้ด้วย
ต้องทำให้ได้ด้วย
อืม
ถ้าทำไม่ได้ก็เรียบร้อย
อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
ก็คงต้องดูกันอีกทีวันนี้ขอบพระคุณท่านมากนะครับที่มาร่วมรายการขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับนี่คือทั้งหมดของรายการ Hot Topic วันนี้นะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับพลตำรวจตรีวิสุทธิ์ วานิชบุตรผมจอมเพชรประดับและทีมงานวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ